Here we go.
Going in the cave.
Let's go.
อ่าไปสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราพามาเที่ยวถ้ำนะคะ ถ้ำแม่สาบ ถ้ำแม่สาบค่ะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติขุนขาน นี่ค่ะ ทางขึ้น นี่คือด้านหน้าถ้ำค่ะ ทุกคน นี่คือด้านหน้าถ้ำ เราก็จะเดินขึ้นไปตรงนั้น มีสี่ถ้ำ เขาบอกมีสี่ถ้ำไป ห้ามขีดเขียนในถ้ำ ระวังลื่น อ๋อ มันมีขึ้นไปอีกเหรอ หรือยังไงนี่นี่ค่ะ อ๋อ ใครที่จะขึ้นไปดูตรงนั้นมั้ง เขาบอก อันนี้ไง ถ้ำ นี่คือถ้ำแรกที่เราจะเข้า คือถ้ำสายรุ้งค่ะทุกคน ถ้ำสายรุ้ง ไป เราจะเห็นอย่างนี้ โอเค ไป เดินไปเรื่อยๆเขาขึ้นไปดูอะไร ไป เขาพาไปเราก็ไป มันจะมีสี่ถ้ำ อันนี้คือถ้ำแรก ถ้ำใหญ่สุดแล้วมั้ง ค่ะ อ๋อ
Some little tunnels back here.
นี่ค่ะ
You could crawl back there if you were really little.
ว้าว ใหญ่เหมือนกันค่ะ เข้ามา ถ้ำสายรุ้ง เขาต้องเป็นสายรุ้งใช่ไหม เขาถึงชื่อว่าถ้ำสายรุ้งนะทุกคน
ไหนบอกมีสองแก๊กเนี่ยมีแก๊กเดียวอ่ะ มีแก๊กเดียวอ่ะ
จ่ายตังค์ไม่ครบเปล่า
อุ้ยตัวอะไรเข้าตา
อ๋อ เหมือน เหมือนเหมือนปลาวาฬเหมือน
ปลาวาฬคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ปลาวาฬ
ทีนี้เขาตั้งชื่อไว้ครับ
กลุ่มปลาวาฬ
หกรางวัลแล้วแต่จินตนาการ
ก็มีคนเข้ามาเยอะค่ะ
เดี๋ยวไว้ถ่ายที่
เราก็จะตามตามกันไป
หินย้อยสีดำแล้วก็ข้างหน้าเลยครับเป็นหินย้อยสีดำ
อืม โถว่างเปล่าที่ เรียกว่าโถว่างเปล่า เฮ้ยถ่ายมาแล้วสวย ถ่ายมาแล้วสวย ถ่ายมาแล้วมันเนี่ยเห็นไหม
เออ
ถ่ายมาแล้วสวย นี่ไง
สวยค่ะ สวยอยู่ เขาจะมีน้ำหยดลงมาจากหินตรงนี้ ว้าว ทุกคน ยังสวยเลยค่ะทุกคน ว้าว แล้วตรงนี้ ก็จะมีน้ำหยดลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้าว ด้านหลังนี่สวยเลย
อยู่มุมไหนมุมเนี้ย
สวยค่ะ โอเค ว้าว ลุก ว้าว สวยมาก สวยมากค่ะทุกคน ว้าวเดี๋ยว สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าว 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 สวยมากค่ะทุกคน ว้าว เราขึ้นมาข้างในว้าว สวยมากเลยค่ะทุกคน
ไหนที่นี่ข้าวนี่เหรอ
ว้าว ดูสิ ว้าว สวยมาก ว้าว สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าว อันนี้เป็นถ้ำแรกค่ะ ถ้ำสายรุ้ง มันมีหลายถ้ำนะ ว้าว มีสัญญาณด้วยเหรอ อ่า เนี่ยค่ะ สวยมาก สวยมากเลยทุกคน ว้าว สวยมาก ว้าว โอ้ย สวยมากเลย ว้าวว้าวว้าว เดินเข้าไปดู เขาจะมีหมวกกันน็อกให้เราใส่ด้วยนะทุกคนเพื่อเผื่อเราชนหินเนาะ ว้าว ว้าว ว้าวมากเลยค่ะทุกคน ว้าว ว้าวว้าวว้าวค่ะ ไม่เสียแรง นั่งรถมาตั้งไกล ว้าว ว้าว ถ้ำสายรุ้งสมชื่อเขานะ มันสายรุ้งค่ะทุกคน
Yeah. Yeah, it looks like a spider also.
สวยมากค่ะทุกคน
You can move the face.
อ๋อ ว้าว สวยมากค่ะทุกคน
อันนี้แล้วก็ยาวไปเลย
ครับ
ได้ครับ
อืม
Pretty cool.
ว้าว
What is what? Oh, spider.
A giant spider.
Yeah.
Thank you.
Australian catch a spider.
โอ้โห สวย
The size of your picture. It's worth it for the picture. Okay, another pose. Another pose. Vote. Vote.
ต้องมือนิ่งๆ Very slippery.
Look at look at all the spiders.
That way, that way, this way.
This way.
พาเดินเข้าไปดูข้างในค่ะทุกคน ว้าว ว้าว
That's so close right here. This is beautiful. This is so joined together.
มีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
Nice babies.
ก็จะมีน้ำหยดมาเรื่อยๆค่ะทุกคน มีน้ำหยดออกจาก มันจะเป็นหินย้อยเนาะ ก็มีน้ำหยดออกมาค่ะทุกคน น้ำตรงนี้ก็จากน้ำหยด ว้าว สวยค่ะทุกคน ถ้ำสายรุ้ง เพราะว่าเขาเหมือนสายรุ้งตรงนู้นนะคะ เป็นสายรุ้ง สวยมากๆเลยเข้าไปข้างในน่ะโพรงนั้นน่ะสวยยังสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปถ้ำอื่นต่อนะคะหนึ่งสองสาม
Like T V.
เราก็จะเข้าไปดูข้างในนะคะ ทุกคน ทางไปเขียนบอกว่าทางไปอุโบสถนะคะ มีค้างคาวอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนจะมีพระมาอยู่ตรงนี้ ต่อมาอุทยานเขาก็เชิญพระออกไปค่ะ เพราะว่าเป็นเขตอุทยานเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยไม่มีพระอยู่แล้ว แต่เราก็จะเห็นร่องรอย การมีพระอยู่ตรงนี้ อันนี้คือทางเข้ามาค่ะ เรียกอุโบสถ ลูกแบก
Oh, wow.
ต่อไปก็จะเป็นถ้ำมรกตนะคะทุกคน เนี่ยอยู่ข้างบนนั่น อันนี้เด็กน้อยค่ะ เขาก็เล่นกัน เราก็จะเดินขึ้นไปตรงโน้น ถ้ำที่สามป่ะ นี่คือบริเวณเนาะ ข้างในนะคะเป็นถ้ำที่เราเพิ่งลงมาป่ะ ถ้ำมรกต
Wow, that's why they call it the emerald.
Oh, it is emerald.
ว้าว
It's green.
ได้ยินเสียงว่าวแล้วค่ะทุกคน เราได้ยินเสียงว่าวแล้ว มันจะต้องว่าวใช่ไหม ว้าว ว้าวแล้ว นี่ก็มีด้านนี้อีกนะคะ เป็นโถงใหญ่ น่าจะเดินวนค่ะ ถ้ำเนี่ย น่าจะเดินวน ไป เดินเข้าไปข้างใน
Oh,
โอ้
get back.
ซอกซอกไหมเป็นซอกเล็กๆไหม Nothing
Uh, it looks like it. I think it gets really tight back here.
อ๋อ โอ้มัน มันแคบค่ะทุกคน
Uh,
เราอาจจะ
you going?
คลานเข้าไปไหมหรือยังไง
It looks small back there.
It is small.
Yeah, I don't think that one goes all the way through.
อ๋อแค่นั้น เราจะลองไปทางอื่น ตรงนี้มันแคบ ตรงนี้มันแคบ เราไม่เข้าไป เราจะไปตรงที่กว้างๆนะคะ แล้วก็มาทางนี้
Wow.
Oh, this way, bigger.
ได้ยินเสียงว่าวแล้ว
Well, I didn't know.
Cool. Wow.
อ๋อ
Oh yeah, this way.
Yeah,
ว้าว
it's so green.
Emerald.
อ๋อ
Wow.
ทุกคน ว้าว นี่ ด้านนี้ นู่น
That's cool.
Yeah.
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
Turn the light off because it's just like polluting.
ถ้ำมรกตค่ะทุกคน เข้ามาในถ้ำมรกตแล้ว
Cool. Um,
จะได้ยินเสียงน้ำหยดนะคะ นี่ นี่คือด้านใน เขาน่าจะตั้งแสงไฟอีกเนาะ ไม่มีไฟเลยถ้ำเนี่ย มีแต่ถ้ำใหญ่ ถ้ำสายรุ้งค่ะมีไฟส่อง แต่ถ้ำนี้ไม่มีไฟส่อง เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ จะไม่มีไฟส่องนะคะ แต่ก็สวย จะมีทางออกปล่องออกทางนู้นอีกค่ะนู้นที่เราเห็นนะ เป็นปล่อง โอเค เรามาด้านนี้ เราก็จะออกไปถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะคะ อันนี้คือปากถ้ำนะคะทุกคน ว้าว สวยมาก ดูค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือถ้ำมรกต จะอยู่ปล่องนี้นะคะ เราลงมาแล้วเราก็จะไปถ้ำต่อไปนะคะ นี่ถ้ำต่อไปคือถ้ำอะไร เราก็ยังไม่รู้ อันนี้คือบริเวณนะคะ เป็นป่า ร่มรื่นดีค่ะ ถ้ำมรกตจะอยู่ตรงนี้ ถ้ำแรกก็จะอยู่ตรงนู้น ต่อไปจะเป็นถ้ำเพชรนะคะทุกคน อ๋อ นี่ไงเขามีให้เราดูด้วย อ๋อ ท่าทางจะสวยเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้ำเพชร จุดเริ่มต้น โอ้ เราเดินวนนะเนี่ย เขาให้เราเดินวน ไป ดู
Oh yes, see?
ถ้ำเพชร
Oh, it's sparkly.
ได้ยินเสียงอ้อได้ยินเสียงอ้อแล้ว ว้าว
Wow. That is cool.
อ๋อถ้ำเพชรเนี่ยเขาถึงได้ว่าเป็นเพชร ไดมอนด์
Diamonds.
ยา อ๋อ
Yeah.
Whoa!
What?
This whole backside.
Oh.
A big spider.
A big spider.
ว้าวนี่ไงมันเหลี่ยม
Oh, wow.
มันเหลี่ยมมากๆไม่มีบค่ะทุกคนเขาเลยเรียกถ้ำเพชร นี่ไงมันถูกไฟแล้วมันจะ เหลี่ยม
Oh, there's people.
มันจะเป็นแสงวายวาววายวาวเขาเลยเรียกถ้ำเพชรข้างในจะเป็นถ้ำเล็กๆค่ะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะไม่เข้าไปค่ะเพราะว่ามันมันเป็นซอกค่ะ มันจะต้อง ม่นเข้าไปค่ะทุกคนถ้ำเพชรน่ะ นะมันจะเป็นรูเล็กๆเข้าไปนะเห็นไหมคะ เป็นรูเล็กๆเข้าไป นะ ก็จะ แบบ คานเข้าอ่ะประมาณนั้นอาจจะไม่คานอาจจะเขาเรียกนั่งยองๆเข้าอ่ะ เนาะ เราจะไม่เข้าไปนะคะ
Goodbye.
เรียบร้อยแล้วค่ะออกมาจากถ้ำเพชรนี่คือถ้ำสุดท้ายแล้ว เราก็จะจบคลิปแค่นี้เนาะ จบคลิปแค่นี้อ่าเห็นไหมมีมารยาทนะ ลูกคอยเองค่ะ เป็นลูกตะทอมเด้อ เราก็จะจบคลิปอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน สรุปแล้วถ้ำที่สวยที่สุดคือถ้ำหนึ่งค่ะทุกคน ถ้ำสายรุ้งสวย สวยมาก ถ้ำอื่นๆก็ ไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน ถ้ำสายรุ้งก็สวยใครมาก็เก็บรายละเอียดที่ถ้ำสายรุ้ง ให้เยอะที่สุด เราก็จะจบคลิปแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน นี่คือถ้ำ อันนั้นจะเป็นถ้ำแรกค่ะทุกคนอันนั้นจะเป็นถ้ำแรก อันนี้ อันนี้จะเป็นถ้ำแรก ถ้ำสอง แล้วก็ ถ้ำสุดท้ายก็อยู่ทางโน้นโน้นโน้น